ค่ะสวัสดีค่ะคุณ มหัทพลหรือคุณโจนะคะที่พี่น้องได้ชาวโคราชได้รู้จักกันนะคะก็วันนี้รู้สึกเป็นเกียรตินะคะที่ได้มีโอกาสมาให้ข้อมูลข่าวสารหรือความรู้เกี่ยวกับการใช้ไฟฟ้าให้กับพี่น้องชาวโคราชเรานะคะที่รับฟังสถานีวิทยุแห่งประเทศไทยจังหวัดนครราชสีมาในวันนี้ค่ะ
ค่ะก็ ความการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะหรือ PEA เราเนี่ยก็มีความห่วงใยนะคะพี่น้องประชาชนในพื้นที่ 74 จังหวัดหรือแม้กระทั่งพื้นที่ที่ใช้ไฟของการไฟฟ้านครหลวงเองนะคะในส่วนตรงนี้เนี่ยข้อแนะนำในการใช้ไฟฟ้านะคะในช่วงฤดูฝน จริงๆก็ขออนุญาตแบ่งออกเป็น3ช่วงนะคะช่วงแรกคือในภาวะที่ยังไม่มีน้ำท่วมนะคะหรือว่าก่อนที่น้ำจะท่วมขังเนี่ยถ้าเป็นไปได้เลยนะคะก็ พวกระบบไฟต่างๆถ้าสามารถแยกวงจรได้ถ้าพี่น้องท่านใดที่จะสร้างบ้านใหม่นะคะก็น่าจะมีการแยกวงจรพวกเบรกเกอร์ต่างๆทั้งให้เป็นชั้นบนจุดส่วนหนึ่งชั้นล่างส่วนหนึ่งนะคะตรงนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์แล้วก็ปลอดภัยมากๆนะคะหรือถ้าท่านใดที่กำลังจะปรับปรุงระบบไฟฟ้าภายในบ้านเนี่ยก็ขอให้แยกวงจรให้ชัดเจนเลยนะคะเพื่อความปลอดภัยในการใช้ไฟฟ้านะคะแล้วก็ ในส่วนที่น้ำกำลังจะมาเนี่ยนะคะก็ให้รีบขนย้ายอุปกรณ์ไฟฟ้านะคะให้พ้นน้ำที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะถ้าเป็นบ้าน2ชั้นเนี่ยก็ขนขึ้นไปที่ชั้น2เลยนะคะแล้วก็สังเกตระดับน้ำ ให้เป็นระยะระยะนะคะว่าระดับน้ำเนี่ยสูงขึ้นมาเท่าไหร่แล้วแล้วก็ถ้าอยู่ในสภาวะที่จะไม่ปลอดภัยควรตัดวงจรที่ จะมีน้ำท่วมถึงนะคะหรือโทรบอกการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคให้ไป ยกระดับมิเตอร์หรือตรงนี้เลยก็ได้จริงๆในส่วนของทีมการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเราเนี่ยก็มีทีมที่คอยเฝ้าระวังเรื่องระดับน้ำด้วยอยู่แล้วนะคะก็แต่ถ้ายังไงถ้าอยากจะให้เกิดความรวดเร็วก็โทรมาที่เราได้เลย1129หรือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคในพื้นที่ทั่วประเทศนะคะต่อมาในส่วนที่ กำลังที่จะเกิดน้ำท่วมนะคะถ้าเป็นบ้านสองชั้นอย่างที่ได้บอกไปเมื่อสักครู่นะคะก็
ครับ
ให้มีการตัดวงจร
อืมครับ
พื้นที่ที่ ชั้นล่างก่อนเลยนะคะถ้าเราแยกวงจรไว้แล้วเนี่ยก็ต้องตัดวงจรเลยนะคะแล้วก็ถ้าน้ำท่วมขังเป็นเวลานานเนี่ยแล้วมีความจำเป็นจะต้องอาศัยอยู่ในบ้านอยู่นะคะก็เครื่องใช้ไฟฟ้า ต้องมุฟที่ไปชั้นบนให้หมดเลยนะคะก็ไม่ควรที่จะอยู่ในพื้นที่ชั้นหนึ่งที่น้ำท่วมถึงนะคะแล้วก็กดสวิตช์ชั้นล่างอย่างที่บอกก็คือแยกวงจรเพื่อความปลอดภัยนะคะถ้าเป็นบ้านชั้นเดียวนะคะก็ต้องงดใช้ไฟฟ้าโดยเด็ดขาดนะคะ แล้วก็งดใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าทุกชนิดเลยนะคะห้ามเปิดปิดสวิตช์ห้ามถอดปลั๊กนะคะในขณะที่มีน้ำท่วมแม้แต่เพียงเล็กน้อยนะคะคือน้ำกับกระแสไฟฟ้าเนี่ย เขาชอบกันมากนะคะก็
อืม ครับ
เหตุการณ์ในปีนี้ที่ผ่านมานะคะก็คือมีน้องเนี่ยที่รู้เท่าไม่ถึงการนะคะ ก็น้ำยังมาไม่เยอะแต่ว่าพื้นเข้ามาในพื้นบ้านแล้วน้องก็อยากจะช่วยคุณยายนะคะขนของก็เลยไปถอดปลั๊กพัดลมนะคะ ก็เกิดเหตุการณ์น่าสลดขึ้นนะคะก็น้องโดนไฟดูดนะคะตรงนี้ก็ขอเน้นย้ำเลยว่าอย่าไปจับเด็ดขาดนะคะเพราะเป็นอันตรายชีวิตเลยค่ะ
อืม ครับ
แล้วก็ในส่วนตรง พวกเสาไฟฟ้าหรือระบบจำหน่ายของเราที่มีสายไฟมีอะไรอยู่เนี่ย ถ้ามีน้ำท่วมนะคะก็ อย่าอยู่ใกล้นะคะโดยเฉพาะเสาไฟฟ้าที่เป็นไฟสาธารณะถ้าเราเห็นอยู่เนี่ยจะเป็นโครงเหล็กนะคะซึ่งอันตรายมากเราไม่รู้ว่า มันมีไฟรั่วหรือมีอะไรหรือเปล่านะคะเพราะฉะนั้นต้องอยู่ห่างๆไว้ก็ระยะห่างก็ประมาณ 2-3 เมตรเนี่ยนะคะแต่จริงๆอยู่ไกลไว้ก็จะดีนะคะเพราะว่าถ้าเรานึกถึงสภาพสมัยก่อนมีคนเอาไฟไปช็อตปลาเนี่ย คือเดียวคือยังไงปลามันก็ตายทั้งหมดนะคะ
อืม ครับ ครับ
แต่คราวนี้เนี่ยระยะที่ปลอดภัยก็อยู่ประมาณ 2-3 เมตรนะคะเพื่อความปลอดภัยนะคะถ้าเห็นสายไฟขาดนะคะเสาไฟฟ้าล้มหรือสายมันแช่น้ำอยู่หรือวางที่พื้นหลังจากที่พายุหรืออะไรมาแล้วเนี่ยอย่าไปจับนะคะ เพราะว่า เหตุการณ์น่าสลดนี้ก็เคยเกิดขึ้นในพื้นที่โซนบุรีรัมย์ที่เคยรับทราบข่าวมาก็คือมีสายไฟขาดน้องๆก็ไม่รู้นะคะนึกว่าเป็นเศษอะไรวางอยู่ที่พื้นนะคะก็ไปจับก็โดนไฟดูดเช่นกันนะคะ
ครับ
ที่ถ้าพบเห็นก็โทรมาที่สายด่วน PA เรานะคะ1129นะคะเราจะ
อืม
ส่งเจ้าหน้าที่ไปดำเนินการแก้ไขทันทีค่ะ
ครับ
แล้วในกรณีที่เราเจอ ผู้ที่ถูกกระแสไฟฟ้าดูดนะคะ ก็อย่าถ้ามือเปล่าเนี่ยอย่าไปแตะเลยนะคะ
อืมครับ
มันอันตรายมากต้องให้หาวัสดุที่ไม่เป็นสื่อไฟฟ้าอย่างเช่นพวกผ้าหนาๆหรือเชือกแห้งหรืออะไรที่มันมีความแห้งนะคะอย่าเอาพวกเชือกเปียก ไปแตะเด็ดขาดก็ต้องผลักผู้ที่ถูกกระแสไฟฟ้าดูดออกจากจุดตรงนั้นให้เร็วที่สุดนะคะ ถ้าแล้วก็หลังจากนั้นถ้าดูดอยู่ในบ้านเนี่ยต้องรีบกดสวิตช์กดคัทเอาท์ในบ้านเลยนะคะเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะคะโดยการนวดหัวใจนะคะ30นวดบริเวณใต้หน้าอกนะคะ30ครั้ง แล้วก็ถ้า เป็นคนในครอบครัวนะคะก็ให้สลับกับการเป่าปากแต่ถ้าไม่ใช่คนในครอบครัวเนี่ยคือเพื่อความปลอดภัยในการแพร่กระจายเชื้อโรคอะไรต่างๆเนี่ยเราก็จะไม่แนะนำให้มีการเป่าปากนะคะ ตรงนี้ก็นวดหัวใจไปนะคะ
ครับ
แล้วก็ ในส่วนของถ้า เป็นสายไฟฟ้าแรงสูงนะคะที่ไม่ใช่สายในบ้านนะคะ ให้หลีกเลี่ยง นะคะตรงนี้ถ้าเจอสายขาดหรือเจอผู้ประสบเหตุเนี่ยเราก็ให้โทรหาการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคโดยเร็วที่สุดนะคะ1129จำง่ายมากนะคะตรงนี้
อืม
หรือถ้ามีเบอร์ของในส่วนของการไฟฟ้าในพื้นที่ก็สามารถโทรได้เลย
ครับ
บางพี่น้องบางท่านนะคะก็อาจจะมีช่องทางในการติดต่อในไลน์กลุ่มของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะคะปัจจุบันนี้เรา ก็มีหลายช่องทางในการที่จะสื่อสารนะคะก็สามารถแจ้งเข้ามาในกลุ่มไลน์ได้นะคะ แล้วก็หลังจากน้ำท่วมนะคะก็ เข้าสู่สภาวะที่เราจะ อยู่อาศัยบ้านอย่างปกติแล้วตอนนี้ก็เป็นจุดสำคัญเช่นกันนะคะที่จะต้องระมัดระวัง ก็คือการตรวจสอบ เครื่องใช้ไฟฟ้าหรือแม้กระทั่งอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆก่อนที่เราจะ ใช้ชีวิตอย่างปกตินะคะ
ครับ
ถ้าสายไฟฟ้ามีลักษณะ สภาพไม่สมบูรณ์อย่างเช่นมันบวมหรือมันมีฉนวนมันชำรุดหรืออะไรต่างๆเนี่ย ก็ไม่ควรที่จะ ดำเนินการใช้ไฟนะคะเพราะว่าตรงนี้ก็อันตรายมากนะคะปลั๊กบางจุดที่อยู่ในน้ำท่วมขังตลอดเวลาก็ยังไม่ควรใช้นะคะต้อง ให้ช่างไฟฟ้าหรือผู้มีความรู้เนี่ยเข้าไปตรวจสอบก่อนที่จะ เพื่อความปลอดภัยนะคะก่อนที่จะจ่ายกระแสไฟฟ้าคืนให้ปกติค่ะ
ครับ อันนี้ก็เป็นคำแนะนำนะครับที่ท่านผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดนครราชสีมาได้แนะนำไป
ค่ะขอบคุณคุณโจเช่นกันนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ